มาวันนี้เราเพิ่งจะเล่นจบนะครับ Lords of Waterdeep นะ เกมสุดคลาสสิกนะครับ เกม Worker Placement นะ ก็อันนี้ของใครของพี่คุณใช่ไหม
ของผมนี่แหละ ครับ
วันนี้ก็มีพี่คุงนะครับ มีน้องปูน
โอ้ย
ตรงนี้ แล้วก็มีพี่บาสนะครับ แล้วก็มีพี่เอก เป็นไงฮะ ใครชนะครับ
ผมชนะ
ชนะอย่างขาด
ครับ
เป็นร้อย
ประมาณสิบคะแนน
ไม่ตอนแรกเราเราเข้าใจว่าจะเกาะกลุ่มเหมือนตรงนี้ไง
ครับไม่ใช่
อันนี้ อันนี้คือตกไปละคนหนึ่งอันนั้นจะไปนู่นเลย จะไปเป็นร้อยเลย
อืมปูดปานเลย
เดี๋ยวถามคนเล่นครั้งแรกก่อนนะครับ สามคนนี้เป็นไงบ้างครับ เล่นครั้งแรกหมดเลยใช่ไหมสามคน
ครั้งแรกหมด
ใช่ใช่
ใช่
ครั้งแรกหมด
เป็นไง เทียบกับ
ง่ายดี
ก็
ง่าย
สนุกดี
สนุกดีครับเข้า
ง่ายมาก
อันนี้มันเกมสิบปีแล้ว
ใจง่ายมาก
โอ้ยเกินแล้วมั้งเท่าไหร่แล้ว
เออ
รอบหนึ่งไวมากเลย
จำไม่ได้ขอโทษทีแต่มันเก่าแล้วมันเก่าแล้ว
ใช่ คือเหมือนมันมันมัน clean อ่ะ มันสอนทีเดียวจบ
เออใช่แอค action มันก็มีไม่เยอะ
สอนทีเดียวจบ แล้วสาย
มันก็
combo อะไรวันนี้ที่มาแรงครับ
ได้อะไรครับ
เมื่อกี้พี่เอก combo อะไรวะ
เมื่อกี้
ไม่ของพี่เอก combo อะไร พี่ได้ตั้งเก้าสิบเก้า
ของผมเหรอ
เหลือก็แบบค่อยๆเก็บ quest ไปเรื่อย
ของผมเน้นเน้นเน้นทำ quest ครับเน้นทำ quest เฉยๆครับ
ปั่น quest
ๆ อ๋อ
เออแล้วก็เก็บทรัพยากรเก็บทรัพยากร
คือคุณเอกอะคุณเอกชอบเก็บสีดำเยอะๆถูกไหม
เออแล้วผมก็ไปแลกของแล้วก็
อืม
อืมเล่นเล่นสีที่แบบขึ้น
มาซื้อ quest
แล้ว
มือ
คืออันมันก็มีสองอย่างที่ผมว่าพี่ชนะ ก็คือหนึ่งพี่ไม่ตีกับใคร ไม่มีใครมาตี
ครับ
สองก็คือผมอะมีอะไรก็อ่ะพี่เอกเอาไป
ใช่อันนั้นใช่ <laughs> เห็นเห็นเลย
เพราะว่าไม่เพราะว่าหนึ่งคือ
ครับ
คนเนี้ยแบบผู้เล่นมากประสบการณ์ ผมก็คือแบบทั้งแกล้งทั้งไม่ให้ของ
อ่า โดน
แล้วเราก็โดนแบบเราโดนผัดกันแกล้งแบบนี้โดนแกล้งโดนอะไรแต่ว่าที่ผมว่าอ่ะพี่เอกอะเอาไปเอาไปป้อนให้เรื่อยๆ
โดนจับ เออ เรา
อ่ะอันนี้อันนี้อัน
ทำ
ได้
นี้สายอะไร
สายโจรเหมือนกันครับ
สายโจร
ใช่
ทำ quest
ลังโจร
อ่า
สกาลีโจรกับวิสาจ
อืม
แต่ว่าทำ quest quest มันไม่ขึ้นตรงนั้นโดนแย่งไปก่อน
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้
มีคน remarket ด้วย
แล้วเนี่ย ของปูน
สาย warfare
ส่วนแต้ม quest ผมไม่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 นับเลยใช่ไหม
สาย warfare command
อ๋อใช่เพราะว่ามันไม่
อืม
อันนั้นเท่าไหร่สี่ต่อ
ไม่
อืม
Strategy กับ
เออใช่
Arcane ใช่ไหมเหมือนกันเลย
แล้วก็
เออ
สุดท้ายคือ
แต่ของของ
แล้วผม
ของพี่
มี quest ยี่สิบใช่ปะ
ของผมเหรอ
มีมีเออมี
ผมสร้าง building ไงหลอดผม
เนี่ยผม
mission
บอกว่าสร้าง building
มันไม่มี
เออ
อืม
ผมมารออยู่
เออ ใช่
ผม
คือ
อันนี้อันนี้
มีอันนี้ขึ้นไปละ
อันเนี้ยเพราะว่าผมไม่รู้
ผมมี
คือผมผมจำไม่ได้ว่า
ไม่
Lord of Waterdeep อะ
quest อันนึงอ๋อมันมี quest อยู่
ไอตัวหลอดของแต่ละคนอะ
อ๋อ
ยี่สิบ
มันมีพลังอะไรบ้าง
อ๋อโอเค
ผมเข้าใจว่าแต่ละคนอะคือจะเป็นแบบทำ
เป็น
quest แต่ละสาย
ใช่
แล้วก็เลยแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่ามันจะต้องมีแบบแข่งกันแย่งตึกด้วย แต่ว่าผมผมมาจำได้ว่า
เออ
ตอนผมเคยเล่นแบบประมาณสามสี่ปีที่แล้วอะ พอเราไม่รีบสร้างตึกแต่แรกใช่ไหม
ครับ
แล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็น passive คะแนนมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆของแถม
เออผมก็เลยตานี้ก็เลยโฟกัสแต่สร้างตึกพี่คุณก็เลยแบบ <laughs> อีอย่างว่ามาแย่งแย่งสร้างตึกรัว
อ๋อ เออแย่ง
คว่ำไว้อย่างดีไม่มีใครรู้นั่งขัดนั่งขัดกันมาเลย
ๆแล้วผมก็แบบสร้างรัวๆสร้างตึกสร้างตึกอย่างเดียว
หืม ซีซีสร้างทำไมวะซีซีได้อะไรอ้าวทำทำไม มีแต่คำถามอยู่ในหัวทำทำไมวะไม่น่าจะมีซ้ำกับเรานะน่าจะมีใบเดียว
อ่า ใช่ อืม ส่วนของผมเนี่ย ผมมา
ขัดผลประโยชน์
ผมมามีไอ้การ์ดไอ้มันเรียกอะไรนะพล็อตใช่ไหม
พอตพอต quest
อัน plot quest อัน
เออพอด quest
ที่มาทีหลังก็คือเป็นแบบว่าทุกทุกครั้งที่เล่น intrigue เราจะได้คะแนนแต่ว่ามันมาช้าไปแล้วไง
ให้โบนัส
แล้วก็มีใบหนึ่งที่แบบทุกครั้งที่สร้างตึกก็ได้คะแนน
ใช่
แต่กว่าผมจะเล่นอ่ะคือกลางเกมท้ายเกมไปแล้วมันเลยช้าไป นะครับ
combo เลยมาไม่เยอะ
อืม ก็มันก็น่ามามีประมาณแค่นี้นะ expansion มันมีอะไรเพิ่มบ้างอะ
จำไม่ได้แต่ว่าสนุกนะมันจะเพิ่มโมดูลอ่ะนะ
แต่แต่คือหลักๆอ่ะมันก็จะเล่น maximum แค่ห้าคนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ มันจะเพิ่มตัวละครตรงนี้เหรอ มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนจะอย่างนั้นนะมีเอเย่นมีอะไร
เอ้ยไอ้นี่ป่ะ มันเป็นแบบฟรีแลนซ์ป่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ้ยเหมือนผมเคยเล่นป่ะ มันใช่ฟรีแลนซ์ป่ะวะ
จำไม่ได้ไม่กล้าบอก
อืม
ไม่กล้ามั่วเดี๋ยวเดี๋ยวผิด
โอเค ไม่แต่ว่าความรู้สึกเป็นไงอ่ะ คนที่เพิ่ง
อ่าถามคนไม่เคยไม่เคยทำให้เล่น
เล่นครั้งแรกเนี่ย
ผมว่ามัน มันไอ้นี่ดีนะมันแบบมันคิดไม่เยอะอะมันก็เกมมันก็เลยทำให้เกมมันไวอะแล้วมัน
อืม ใช่
กว่าผ่านผ่านคนหนึ่งมันก็ใช้เวลาไม่นาน
อืม
ทำให้รอบหนึ่งผ่านไวๆ
ห้าคนก็แป๊บเดียวเนาะ
เออเดียวครับ
ใช่ใช่รู้สึกว่าเร็วเลยนะ
อืม
อืมรู้สึกว่า
มันมันบิวอัพตอนแรก เพราะว่าประมาณครึ่งเกมแรกอ่ะ มันจะมีตัวละครแค่สองตัว
ครับ
ใช่ไหมมี worker แค่สอง
ใช่
แต่พอ อ่ารอบที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ย มันมีตัวละครมากขึ้น มันเป็นช่วงที่เรากำลังบิวอัพพอดี แล้วก็ได้เล่นมากขึ้นด้วย
ใช่ใช่ อืม
อืม แล้วก็มีอันสุดท้ายอ่ะที่ผมที่ผมแบบเอ๊ะว่า เอ๊ะ action สุดท้าย
ถ้าตัวเหลือ
ถ้าตัวเหลือแล้วมันแบบ quest ในมือเราไม่มีแล้ว
เออ
แล้วเราจะสร้างใหม่ก็ไม่ทัน แต่เราเห็นแล้วเราเห็นชะตาแล้วว่าอีกรอบสองรอบอ่ะ เราจะทำไม่ quest ไม่ทันแล้ว
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเกม mechanic มันเก่าหรอว่ามันไม่ยอมทำมันไม่มีแบบ action โง่ๆแบบหยิบแต้มหนึ่งแต้มอะไรเงี้ย แต่เมื่อกี้พอเช็ค
อืม
rulebook ปุ๊บ ก็คือตัวที่เหลือแล้วก็เงินที่เหลือเป็นคะแนนหมด
อ่า resource อ่า resource ที่เหลือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถึงแม้คุณทำ quest ไม่เสร็จใช่ไหมแบบว่าดูว่างานก็ไม่เสร็จอ่ะ
มันก็ไม่เสียประโยชน์
ก็แค่มาหยิบพวกนี้ก็ได้คะแนน
จิ้มจิ้มไปอ่า
ใช่
ก็ถือว่าเขาก็ก็คิดมาแล้วอ่ะ แต่ว่าเสียดายที่มันมันไม่มี player aid แล้วก็ไม่มีแบบว่าอะไรนะไอ้ final score
อ๋อ
มาให้นอกจากอ่าน rulebook
summary นะ
เออไม่มี summary
อ๋อ
เออสุดท้ายก็คือถ้าใครเล่นนะ ต้องสอนสอนให้ครบก่อน
ครับ
อืม ไม่งั้นมาเซอร์ไพรส์เอาตอนจบ ก็น่าจะประมาณนี้ ผมว่ามันเล่นไม่ยากนะ คือ Intrigue Card เนี่ย
ครับมีแค่อ่าน intrigue ที่แบบว่า
เออ
เออ
แค่นี้เลยนี่คือที่แบบว่าเป็น barrier ที่หนึ่งกับคนไทย
คำมันเออ มันเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็คำมันวกวนไปหน่อย คือจริงๆ ความหมายคือ จริงๆ ถ้ามันเขียนนะ
ทิ้งหนึ่งหยิบทิ้งหนึ่งหยิบสอง
มันเขียนไปว่าแบบ draw draw two take one ก็คือแค่นั้นเลย แต่ว่ามันใช้คำว่าแบบว่า
ใช่
เนี่ย มันใช้คำแบบยาวมากอ่ะเนี่ย
เพราะเรามัน
โอเค
discard and opponent get one then take this from
อ่านแล้ว ยิ่งงง
อธิบายอธิบาย
supply เออ
สละสลวยหน่อย
พยายามอธิบาย
เอออ่านยิ่งงงมา
สำหรับดี แอนด์ดี
ใช่ จริง ๆ คือความหมายคือแบบ take two แปลว่า draw two take one แค่
เออ
แค่นั้นแหละ
นั้นแหละ คือจบ
ครับ
โอเค ก็น่าจะประมาณนี้
ครับ
อ๋อมันมี flavor text ด้วย
มี flavor text ใช่
ซึ่งเมื่อกี้เราเล่นมาเราอ่านทุกใบเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่มีเลยครับ
ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ยมันเคยอ่าน
เออ
ไม่มีเลยครับ
ใครเคยอ่านบ้างขอถามเลย
ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไร
พูดเล่นนะพูดเล่นนะ
ใครเป็นหลอดใครเป็นอะไร ใครทำอะไรกันก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้ครับ
โอเค ประมาณนี้นะฮะ
ก่อนจบอันเนี้ยคือ fighter
อ่ะ โอเค
อันนี้คือ rogue
อ่ะฮะ
wizard
และ
อะไรนะ cleric cleric
คลิกคลิก
คลินิก
คลิกคลิก
cleric ครับ
คลินิก
คลิก
พัก
อ่านี่ครับ ดู miniature เหล่านี้สิมันช่างงดงามในจินต่นาจิน
อาเป็นอาชีพต้องจินตนาการ
ในจินตนาการเราเหลือเกินมันคือ adventure
ซึ่งเวลาเราเรียกเราคือ
adventurer
เราเรียกก็คือไอ้ส้ม ไอ้ดำ ไอ้ขาว
ส้มดำม่วงขาว
ไอ้ม่วง จินตนาการ
หยิบม่วงสิบขาว ไม่มีไม่มี adventurer อะไรไม่มี
แล้วก็ถ้าแถมอย่างนั้นก็คือคะแนนและ หนึ่งบาทสองบาท
สองบาทที่มันเป็นโกลเป็นโกล เกมนี้ถ้าถ้าเป็นพรีเมียมหน่อยจะเป็นโลหะเหรียญโลหะซึ่งสวยมาก
<laughs> เงิน
แต่อันนี้มันก็ก็ยัง
ครับแนะนำเลย
อ๋อแต่นี่ก็
สวยอยู่นะ
อันนี้มันรูปร่างอย่าง
ดูดีนะ
ดูดี
นี้เลยแล้วแบบถ้าไปสัมผัสนะไปหาดูนะโอ้โหเก็บ
ดูดีมาก
อืม
น่าเก็บเหรียญสวยภาพเกมนี้เหรียญสวย
แล้ว อันนี้เกมพี่ใช่ไหมแล้วพี่ว่างเหรอพี่ไปเจาะมาเล่นทำไมเนี่ย
ใช่ใช่ ไม่ใช่เอาที่ที่อะไรใช่ไหมที่แบบที่แบบ
เออที่เย็บกระดาษนะ <laughs> ไปเจาะมาทำไม อ๋อมันออกแบบมาอย่างนี้
มันเป็นยุคของเขาที่มันจะมาเอามาร้อยกันแบบแบบเป็นสร้อยห้อยคอได้อะไร
อ๋อมาใส่
เอาแบบถือเงินใช่ไหม
เงี้ยยุคของ Dungeons and Dragons ไง
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ก็เนี่ยมันเป็นเนี่ยก็มันก็เขียนอยู่ว่า
หรือเปล่า
ดันเจียนแอนด์ดากอน
Dungeons and Dragons โอเค ประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นนะครับ
ฝอยฝอยเล็กน้อย
ไปเรื่อย
รอบนี้ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ
ยินดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ